สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆ้องทุกท่านครับกับผมแทนเตนาหนาคุณเจ็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องคพปะบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอ่ะดยเีชในรัตการที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านแต่คนอื่นขอให้พี่พี่เป็นเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครและที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมบอกเก่าพี่พี่เพื่อน้อยนิดหนึ่งนะครับท่บานบาทเหรียญสิบบาทปีปศนี้ยังไม่ได้ทําการล้างสังคมสารอะไรเลยนะครับเนี่ยจริงเหรียญน,นี้ผมเก็บานานแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้พึ่งรีมารีวิวนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านเพราะว่าโทรศัพท์ผม,มหายครับมันอยู่ดีๆคดหายไปดื้อๆเลยครับท่านคือถูกงัดห่องนะครับไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกครับจนป่านนี้แล้วช่องนั้นผมก็เลยหายไปเลยก็เลยทําช่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นชื่อเดิมครับชื่อแพงที่นะนาดกดจิบเหรียญน,นั้น เหมือนเดิมเลยครับท่านแต่ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่านางงานนี้ครับคิดถึงพี่พื่นพื้นองของท่านครับมีคอมเมนต์มาคุยกันมั่งอย่างนี้ครับผมก็ได้ตอบไปมั่งอย่างนี้ไปไปมาๆก็เลยไม่ได้ตอบไปทด้ทำอะไรเลยครับเพิ่งกลับมานี้นะครับเรามาดูกันว่าเหรียญน,นี้เป็นปีพศอ,อะไรทําจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สมัครครับเหรียญที่ผ่านกรใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับลรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับอยู่ปืนนี้ขึ้นอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับสีทองจะกลายเป็นสีดําปีแล้วครับท่านเพราะเหรียญนี้ยังไม่ได้ทํากลางนะครับดูสิครับก็มีรอยแตกนิดๆหน่อยๆครับเนี่ยครับยักร์ลักษณแบบนี้นะครับเนี่ยครับไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับลองดูเบื้องหน้าพวกท่านก็ภูมิพลอดุลยเดีส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่๙ครับ บอลลูบอลลูพงท่านดูครับเป็นไงมั่งครับเนี่ยก็โอเคนะครับเนี่ยคมชัดเจาะมากับคมมีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเลนที่ผ่านกรใช้ยเนี่ยแหละครับท่านยิ่งดูเขาใกล้ครับใกล้เท่าไหร่รอยแตกแล้วยิ่งเยอะนะครับท่านนี่ดูสิครับขอบระวังคิวโพลิเกินแล้วก็สีทองนี่ครับมาดูขอบเฟืองครับเป็นไงมั่งครับขอบเฟืองเนี่ยขอบเฟืองเรียนนี้นะครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรนะครับท่านดูสิครับรอยสึกล้อก็มีเยอะพอสมควรนะครับท่านรู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ย เป็นมะม่วงมองไงก็ไม่รู้เนี่ยดูครับนี่เห็นอยู่นะครับนี่ครับมีรอยบูรอยบี้อยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวสำหรับเดีอยวนี้ครับตามขอบเหลี่ยมขอบบุมเลยครับตรงกลางก็มีครับนิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงเรามากใหม่อะไรเลยนะครับเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเป็นปีปศเลยนะครับนี่ครับสติ๋นแล้วครับส่วนด้านหลังก็ประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวชิดกันอยู่นี่นะครับตัวที่สี่ห่างออกมาหนี่งนะครับดูที่ปลายปากผมนะครับทั้ง พอจห้าร้อยสาสิบสองครับท่านโอ้โหรับเหรียญปีสอนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสอง2้าสามนี่นะครับท่านจำนวนการผลิตนั้นเดี๋ยวผมจะบอกทีครับรอแป๊บนึงนะครับส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านวัดถุลุนนะครับต่ำลงมาอีนี่คือแม่นเจ้าพญาดีล่างสุดก็สิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอราบีนะครับมาดูจุดนี้จุดหนึ่งครับนี่นะครับร้อยนูนนี่ครับเป็นเหรียญที่สมุนแบบครับตรงนี้ครับ สำหรับปีพศสอง2ันห้าร้อยสามสิบสองนี่นะครับท่นานกวงกล้องของเหรียญอยู่ที่ย6ิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหนรียญพอิีพอดีครับท่านหนึ่งร้ยล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ยวดยืดถอยตพองปวดน,นะครับสำหรับปีสองห้าสามสองนี้นะครับในระดับยูนิีนก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับสำหรับปีสองพันสามสองนี้นะครับผลิตนานครับยูนซีก็รลแพงครับหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับสุรินทร์สิผนันใช้น้ำตู้ที่ละละสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ